สวัสดีครับท่านผู้หางานทุกท่านครับวันนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ ยี่สิบ อัตรา รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเรื่อง รับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ ในตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ ตำแหน่งนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการ นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการและเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เริ่มต้นที่ตำแหน่งนิติกรปฏิบัติการ หก อัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง หนึ่ง ได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชานิติศาสตร์และ สอง เป็นผู้ผ่านการสอบความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรีขึ้นไป ของสำนักงานกพ ตำแหน่งที่สองเป็นนักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการจำนวนหนึ่งอัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชาและ เป็นผู้สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพ ตำแหน่งที่สามนะครับนักวิชาการการเงินและบัญชีปฏิบัติการจำนวนหนึ่งอัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งข้อที่หนึ่งได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาบริหารธุรกิจ หรือสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์และ เป็นผู้สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไประดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพ ตำแหน่งที่สี่นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ จำนวนสี่อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งข้อที่หนึ่งได้รับปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันทุกสาขาวิชา และเป็นผู้สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไป ระดับปริญญาตรีขึ้นไปของสำนักงานกพ ตำแหน่งที่ห้านะครับเป็นเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงานจำนวนแปดอัตรา เงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งข้อที่หนึ่งได้รับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสนะ หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการเงินและการธนาคารหรือ ข้อที่สองได้รับอนุปริญญาหลักสูตรสามปี ต่อจากประกาศนียบัตรประโยคมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าที่กพรับรอง ในสาขาวิชาการบัญชีหรือสาขาวิชาบริหารธุรกิจ และข้อที่สามเป็นผู้สอบผ่านความรู้ความสามารถทั่วไปของสำนักงานกพ ในระดับอนุปริญญา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงขึ้นไปของสำนักงานกพ ท่านใดสนใจนะครับ ประสงค์จะสมัคร สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง นะถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการที่เว็บไซต์ labor dot thai job job dot com เดี๋ยวจะแนบลิงก์ให้ท่านศึกษาข้อมูล เพิ่มเติมนะครับ ด้านล่างของคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านที่ตั้งใจสอบบรรจุรับราชการ ได้บรรจุทุกคน ขอบคุณที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ